การค้นพบระเบิดปรมาณูในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นั้น ได้ทำให้เกิดคำถามจากมนุษยชาติมากมายว่า เจ้าสิ่งนี้นั้นมันควรมีอยู่บนโลกของเราหรือไม่ ซึ่งณจุดนี้เองนะครับ ตัวเกมซีรีส์ Fallout เนี่ยก็ได้ยกยุคนี้นะครับมาตีความใหม่ ถ้าหากว่ามนุษยชาติได้ครอบครองพลังอำนาจขนาดนี้ไว้ในมือจริงๆ แถมยังสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะนำพาไปสู่เหตุการณ์นองเลือดที่เห็นกันแบบในเกมได้อย่างไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประวัติศาสตร์จากก้น Vault ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของทุกอย่างในจักรวาลซีรีส์ Fallout นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอเชิญทุกท่านพบกับ The Great War ครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่ทุกประเทศนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย ประเทศมหาอำนาจของโลกเก่านะครับ คิดว่าประเทศของตนนั้นยิ่งใหญ่และไม่มีใครสามารถที่จะโค่นล้มพวกเขาลงได้นะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็มักจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารกษัตริย์แห่งรัสเซีย จนทำให้เกิดการนองเลือดและกลายเป็นสงครามโลกครั้งแรกที่มีการสูญเสียเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลก หรือไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปนะครับที่ได้ทำการต่อสู้กับกลุ่มกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือจะเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นนะครับที่เชื่อว่าประเทศของตนณตอนนั้นจะคงความเป็นนิรันดร์และไม่มีใครสามารถโค่นพวกเขาลงได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับญี่ปุ่นก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญจากการโดนทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ฮิโรชิมาและนางาซากินะครับด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมไปถึงการสร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับชาวญี่ปุ่นมากมายจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและด้วยเหตุการณ์นี้เองทำให้ณเวลานี้อเมริกาคือประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยพลังแห่งหัวนบนิวเคลียร์ที่พวกเขาครอบครองอยู่นั้นทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเกิดสงครามอะไรขึ้น พวกเขานั้นพร้อมที่จะสู้ด้วยอาวุธใหม่ที่พวกเขาได้คิดค้นขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ อเมริกาก็ได้เข้าสู่ยุคสงครามเย็น และสร้างความกังวลใจให้กับพวกเขา ในสถานการณ์ที่ตนนั้นได้เผชิญอยู่เปรียบเสมือนกับโลกนะครับได้ถูกแช่แข็งมาเป็นเวลากว่าหลายทศวรรษเลยทีเดียว ผู้คนที่เตร็ดเตร่อยู่ในเวสต์แลนด์ณตอนนี้นั้นอาจจะพูดได้ว่ายากที่จะเชื่อว่าโลกภายในเกมเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีขนาดไหนนะครับ ประเทศที่พวกเขาอยู่ณช่วงเวลานี้เมื่อ สองร้อย ปีก่อนนั้น ประเทศนี้เคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ประชาชนทุกคนมีที่อยู่อาศัยพักพิง ไม่ต้องคอยระแวงเรื่องการโดนปล้นจากคนแปลกหน้า หรือแม้กระทั่งเดดคลอที่เป็นเหมือนกับฝันร้ายแห่งเวสต์แลนด์ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ไม่มีมนุษย์กลายพันธุ์ ไม่มีพวกกู คนทั่วไปในเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วนั้น ไม่ได้มีการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด หรือค้นขยะเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ โรงงานอุตสาหกรรมมีไว้เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของมนุษย์ เดินเข้าไปในร้านขายของชำด้วยเงินเป็นฟ่อนๆเต็มกระเป๋า พวกเขาเหล่านั้นนะครับสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ ในทางกลับกันปัญหาที่พวกเขาต้องเจอนั้นส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในเรื่องของการเก็บทรัพย์สินหรือว่าสัมภาระต่างๆซะมากกว่านะครับ ทางหลวงความยาวกว่า สามร้อย ไมล์ทอดยาวออกไปมีร้านค้าต่างๆ หรือว่าจุดพักรถเพื่อรับรองการเดินทางของผู้คนทั่วไปอยู่ด้วย เบอร์เกอร์ที่ปรุงสุกใหม่ด้วยขนมปังสุดหอมหวน มาพร้อมกับเนื้อสัตว์บางอย่างที่โลกเก่าเนี่ยเรียกกันว่าวัวนะครับ ขับรถคันโปรดออกเดินทางไปตามถนนที่ตนต้องการ หรือดื่มน้ำอัดลมแบรนด์ดังที่แช่เย็นเอาไว้อย่างชื่นใจ ชาวอเมริกาณเวลานั้นนะครับมีความสุขกับความรุ่งเรืองของพวกเขาเป็นอย่างมาก และพวกเขาเชื่อว่าวิถีชีวิตของพวกเขานั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แต่ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ และนั่นก็ทำให้ความต้องการของผู้คนเหล่านั้นนะครับเพิ่มมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการได้คืบจะเอาศอกเลยก็ว่าได้นะฮะ พวกเขาต้องการความสะดวกสบายที่มากขึ้น โดยเป้าหมายในชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะมีบ้าน มีน้ำสะอาดไว้ใช้สอย และรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อเนี่ย มันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะครับ ผู้คนเหล่านั้นต้องการความสะดวกสบายที่มากขึ้น พวกเขานั้นนะครับต้องการให้หุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาทำงานแทนพวกเขาในชีวิตประจำวัน หรือว่าพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยที่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์แทนพวกเขาเหล่านั้นได้ บริษัทชั้นนำอย่าง Robco ได้เติมเต็มความต้องการเหล่านั้น ด้วยการคิดค้นหุ่นยนต์ที่ประชาชนทั่วไปสามารถหามาใช้งานได้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของพวกเขา และซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่แสนพิเศษเหล่านี้นั้น ต้องแลกมากับการที่ใช้พลังงานที่มากขึ้น แหล่งพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้หลายร้อยปีก็ได้ถูกนำออกมาใช้จนร่อยหรอลงไปทุกที และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่พลังงานจากพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้น และต้องขอบคุณบริษัทยักษ์ใหญ่ณเวลานั้นอย่าง General Atomics ที่ทำการวิจัยอะตอมและได้เก็บสารเหล่านั้นเอาไว้เป็นจำนวนมาก ถึงขั้นที่ว่าสามารถนำมาใช้ได้หลายทศวรรษเลยทีเดียว เรียกได้ว่าณช่วงเวลานี้นั้น อเมริกาเป็นประเทศที่ก้าวกระโดดทางด้านเทคโนโลยีอย่างมาก เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง หุ่นยนต์ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้คนในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงรถยนต์ที่เริ่มเปลี่ยนมาใช้พลังงานนิวเคลียร์แทนน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้เติบโตขึ้นอย่างมาก แต่ถึงจะสามารถผลิตพลังงานเป็นจำนวนมากออกมาได้แล้ว แต่ถึงกระนั้นปัญหาการขาดแคลนพลังงานก็ยังคงอยู่นะครับ น้ำมันกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดณช่วงเวลานี้ ประเทศที่เคยเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ก็เริ่มขายน้ำมันในปริมาณที่น้อยลง แต่ราคากลับสูงขึ้น และจนท้ายที่สุดนั้นน้ำมันก็เริ่มเหือดแห้งไป พร้อมทั้งเหมืองแร่ต่างๆที่โดนถลุงจนเกลี้ยง เมื่อทั่วทั้งโลกขาดแคลนวัสดุด้านอุตสาหกรรมเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงจึงได้เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่ผมพูดถึงนั้นนั่นก็คือสงครามนั่นเองครับ ทางด้านตะวันออกกลางได้ใช้แร่ยูเรเนียมอันมีค่าของพวกเขาในการสร้างเตาปฏิกรณ์พลังงานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้เป็นหลายๆปีเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ พวกเขากลับใช้พลังงานเหล่านี้ในการผลิตอาวุธและอุปกรณ์เพื่อเข้าห้ำหั่นกับศัตรูของพวกเขา ทางด้านของยุโรปได้ทำการรวมตัวกันเกิดเป็นรัฐใหม่ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับพวกเขากลับหันหน้าเข้าหากันและห้ำหั่นกันเองเพื่อแย่งชิงแหล่งน้ำมันที่มีอยู่เพียงน้อยนิดขึ้นไปทางเหนือทางแถบขั้วโลกนะครับดินแดนน้ำแข็งอย่าง阿拉สกาเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุดและยังเป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของอเมริกาณช่วงเวลานี้สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่เดียวที่ยังคงมีน้ำมันหลงเหลืออยู่ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ไปดึงดูดความสนใจของประเทศมหาอำนาจอย่างจีนซึ่งจีนนะครับจึงได้เริ่มทำการรุกรานเพื่อเข้าชิงแหล่งน้ำมันแหล่งสุดท้ายนั้นมาเป็นของตนเองในสถานการณ์สงครามของทั้งสองขั้วอำนาจใหญ่นี้ทั้งสองประเทศก็ได้ทำการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเพื่อใช้ในการสู้รบของตนเองทางจีนได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีล่องหนหรือว่า Stealth Suit ขึ้นมาเพื่อใช้ในการสืบข้อมูลและภารกิจลอบสังหารต่างๆโดยที่พวกเขานะครับจะไม่ได้ถูกตรวจพบตัวเลยแม้แต่นิดเดียวกำจัดเจ้าหน้าที่ระดับสูงของศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นทางด้านอเมริกาเองนั้นก็ได้มีการระดมนักวิทยาศาสตร์เข้ามาเพื่อคิดค้นอาวุธและอุปกรณ์ด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่พวกเขามีด้วยพลังอำนาจที่พวกเขานั้นมีอยู่ในมือทำให้อเมริกาสามารถสร้างสิ่งต่างๆที่ทั่วโลกไม่คาดคิดขึ้นมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากสองบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Robco และ Poseidon Energy ทำให้พวกเขาสามารถที่จะผลิตอาวุธทางการทหารใหม่ๆออกมาได้เยอะมากยิ่งขึ้นเช่นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับการรบอวัยวะเทียมที่มีไว้สำหรับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะในกรณีที่สูญเสียอาวุธพลังงานหรือแม้กระทั่งเครื่องยิงนิวเคลียร์ขนาดย่อมที่สามารถพกพาไปได้ง่ายดายและสะดวกต่อการใช้งานสุนัขดัดแปลงที่ถูกดัดแปลงสมองเพื่อให้เชื่อฟังคำสั่งของผู้ควบคุมพร้อมทั้งเสริมร่างกายของพวกมันด้วยเหล็กไทเทเนียมที่ทนทานสำหรับในการรบ หรือจะเป็นหุ่นยนต์พ่อบ้านที่ถูกดัดแปลงเพื่อใช้ในการรบมาพร้อมกับปืนเลเซอร์พลาสมาและเครื่องพ่นไฟแบบพกพาหรือแม้กระทั่งการสร้างมนุษย์ดัดแปลงหรือว่า super soldier หรือพระเอกของเราอย่าง Power Armor ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ของพวกเขา Power Armor นั้นถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อประสานการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของทหารราบบวกกับความอึดทนทานเหมือนดังรถถังเพื่อใช้ในการตีฝ่าวงล้อมของศัตรูเข้าไปยังพื้นที่ภารกิจได้อย่างง่ายดายด้วยพลังอำนาจที่เหลือล้นบวกกับตัวของชุดเกราะนั้นใช้เพียงแค่ fusion core เพื่อให้พลังงานเพียงอย่างเดียวเพียงแค่เครื่องเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่ากวาดทหารจีนให้หายวับไปในพริบตาได้โดยไม่ยากเย็นเลยนะครับด้วยพลังอำนาจที่พวกเขามีณเวลานี้ทำให้สามารถเข้าทวงคืนพื้นที่ที่ถูกกองทัพของจีนชิงไปได้และในไม่นาน Power Armor ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของกองทัพอเมริกาไปในทันทีโดยชุดเกราะรุ่นแรกที่ทางกองทัพได้ผลิตออกมานั้นคือรุ่น ที ห้าสิบเอ็ด บี ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ทางกองทัพอเมริกาผลิตขึ้นและใช้เป็นสัญลักษณ์ของพวกเขาอีกด้วยนะครับและชุดเกราะรุ่นนี้ก็กลายเป็นชุดเกราะที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มของ Brotherhood of Steel นั่นเอง หลังจากที่สู้กันมาอย่างยาวนานล่วงเลยสู่ฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับด้วยความเหนื่อยล้าหลังจากการต่อสู้อย่างยาวนานมาหลายปี ชาวอเมริกันชนส่วนใหญ่เชื่อว่าสงครามในครั้งนี้นั้นได้จบลงไปแล้ว แต่ด้วยความหวาดกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ประชาชนได้เรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาลในการหาหลุมหลบภัยให้กับประชาชนระดับรากหญ้านะครับ เพื่อใช้ในการเข้าหลบภัยเมื่อหายนะมาถึง ในขณะเดียวกันก็ได้มีการรวมตัวของผู้มีอำนาจใหญ่ในกลุ่มของอันเคลฟเพื่อหารือและหาข้อสรุปเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อสงครามเกิดขึ้นอีกครั้ง อเมริกาจะต้องเป็นฝ่ายชนะ และเมินเฉยต่อการเรียกร้องของประชาชน เนื่องจากความปลอดภัยของผู้มีอำนาจในองค์กรนั้นจะต้องมาก่อนนะครับบุคคลเหล่านี้นั้นจะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้งานที่หลบภัยที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วอเมริกาก่อนประชาชนทั่วไปเสมอ เพราะพวกเขานั้นเชื่อว่าหากผู้มีอำนาจยังมีชีวิตอยู่ได้ ประเทศของพวกเขาก็ยังคงอยู่ต่อไป แต่ก็เป็นโชคดีสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ด้วยการมาถึงของบริษัทผลิตที่อยู่อาศัยสำหรับครัวเรือนรายใหญ่อย่าง Vault-Tec ได้เข้ามาช่วยเหลือในการให้ประชาชนทั่วไปนั้น สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยหรือ Vault ที่พวกเขาได้ทำการสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการหลบหนีจากสงครามนิวเคลียร์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงแม้ว่าเวลานี้จะยังไม่สามารถบรรจุประชาชนเข้าไปได้หมด แต่อย่างน้อยๆณตอนนี้ ผู้คนก็พอจะคลายความกังวลที่มีต่อสถานการณ์ตอนนี้ลงบ้างณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เสียงไซเรนได้ดังขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกา หมายถึงสัญญาณการโจมตีที่เกิดขึ้น แต่ด้วยการซ้อมกันมากว่าหลายครั้ง ประชาชนส่วนใหญ่จึงปฏิบัติตามสิ่งที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างเคร่งครัด บ้างก็เข้าไปหลบในหลุมหลบภัยของตนเองที่ถูกซ่อนเอาไว้ในสวนหลังบ้าน บ้างก็เข้าไปหลบในหลุมหลบภัยที่ทาง Vault-Tec ได้จัดการเตรียมไว้ให้ แต่ก็มีประชาชนไม่น้อยนะครับที่ไม่มีโอกาสหรือว่ามีสิทธิพิเศษเหล่านั้น มันยากที่จะพูดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในตอนที่ระเบิดนิวเคลียร์ได้ตกลงสู่พื้นแผ่นดินของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็ได้เลิกตั้งคำถามและมุ่งหน้าใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเขาต่อไป อย่างน้อยก็ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าสงคราม สงครามไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอตัวนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวช่องรายการใหม่ไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับช่องของเรานะครับก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับซึ่งประวัติศาสตร์จากก้นวอลกับเรื่องราวจากก้นวอลตัวนี้จะแยกกันนะครับซึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยผมจะหยิบเรื่องของ เหตุการณ์หรือว่าพวกสถานที่อะไรต่างๆมาเล่าให้ฟังในนี้นะครับส่วนเรื่องราวจากก้นวอลเนี่ยผมจะโฟกัสไปที่ monster ภายในโลกของเกมนะครับก็มันจะแยกกันนะครับก็อาจจะสลับกันลงอะไรอย่างนี้นะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับซึ่งผมรับประกันเลยว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกแน่นอนนะครับก็ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงหรือว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรต่อเนี่ยก็อยากจะฝากให้ช่วยกันคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้ครับเพราะว่าจะได้เพิ่ม engagement หรือว่าเพิ่มการมองเห็นให้กับ YouTube ของเราให้ให้คนอื่นเนี่ยเขาได้เห็นแล้วก็เพิ่ม subscriber ของเราให้มากขึ้นนะครับก็ภายในสิ้นปีเนี่ยผมก็วางเป้าไว้ว่าอยากจะทำให้ถึง หนึ่งพัน ซับให้ได้นะครับเพื่อที่ผมจะได้สามารถสร้างรายได้จากวิดีโอได้นะครับก็ มาเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่งพัน sub ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางกันมา ห้าร้อย sub แล้วนะครับ ก็ถือว่ามากันครึ่งทางแล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังคงให้การสนับสนุนกันอยู่นะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับเจ้าของช่องเนี่ย ก็สามารถสนับสนุนกันได้ผ่านทางทิปมีได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โดเนทกันมาเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ผมร้อนเงิน สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าไลฟ์จากทางช่องของเรานะครับ เวลาผมไลฟ์เนี่ยก็จะได้เห็นแจ้งเตือนกันนะครับ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณท่านผู้สนับสนุนใจดีที่ส่งค่าน้ำค่าไฟมาเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยมันช่วยผมได้มากจริงๆนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ดีไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ